ครับยินดีด้วยนะครับ ยินดีด้วยนะครับโยโย่
คนหัวโต๊ะนะครับผม
ดูดวงดูดวง ดูดวง มันต้องกดอย่างนี้ มีคู่หรือยังครับ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีได้เป็น special ออกหนึ่งอันแล้วนะผม
ได้อะไรอ่ะ
ถึงแล้ว เนี่ยผม ก็จะเป็นงาน โคตรคูลเคนะครับ
ให้ดูนะคะ
เราจะเข้าไปทางไหนวะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ โซนเอจ้ะ ก็ได้ไปแล้วครับผมก็จะมี wristband 2แบบนะ เดี๋ยวขออนุญาตหาพี่สาวก่อนว่าพี่สาวเขาอยู่ตรงไหนจะเอาของให้ โอเคสักครู่นะ นะครับผมหลังจากไปลงทะเบียนแล้วนะฮะก็ ตัดไปที่ merchandise คือมหาศาลมาก แต่ว่า ก็ได้ไปแล้วครับผมเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะบัตรสุ่มบัตรจุ่มใช่ไหมบัตรสุ่มนะครับผมก็ซื้อมา2ใบนะเดี๋ยวไปหาที่นั่งจุ่มกันดีกว่าว่าจะได้ special กันหรือเปล่า2อันนะครับผม
ถูกแล้วถูกแล้ว
โอเคฝากอันนึงก่อน ก็จะมี
กันหรอกเมื่อกี้
ชิ้นละ3อันนะครับผม อันแรกก็ได้ keyring
โอเค
อันที่2 keyring อันที่3ก็จะเป็นปึ๊บ freshener random
โอเค
มายังเหลืออีกชุดหนึ่ง ไม่ต้องห่วง ชุดที่2ครับผม ไป ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
กิฟตอก
Griptok Griptok คืออะไรอ่ะ
ที่ติดโทรศัพท์
อ๋ออันที่2 Griptok อีกแล้ว <laughs> ทำไมชอบเบิ้ลวะเนี่ยอันสุดท้ายครับผมอันสุดท้าย ปึ๊บ Griptok 3อันรวดครับผม ให้ตาย มันเคยมีอย่างนี้ไหมพี่แบบ
ถามค่ะทำไมคะ
อันนี้อาจจะเป็นคนแรกครับเป็นผู้โชคดีไง
กองเดียวกัน Griptok 3 อันรวด
นี่ไงก็ทำให้เราได้ซื้อโทรศัพท์3เครื่องไงครับ
โอ้
โชคดีครับโชคดี
โอ้โห เกลือไหม เห็นของผมแล้วอย่าตกใจนะครับ
Special เปิดกันแล้วใช่ไหมคะ
โอ้โห
กิฟต่อนะคะกิฟต่อกัน
Griptok อันที่1นะ Griptok อันที่1
Special หมดเลย
เฮ้ยมันไม่หลุด
มันดูดกันนะคะ
โอเค
ค่ะอันต่อมาเป็นแผ่นหอมนะคะ
refresher อันที่2
ได้อะไร อัน
อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงแล้วกัน
หนึ่ง
อ่ะ refresher อันที่3
ไม่ใช่
อ่ะ
หนูบอกอันเดียวถูกแล้วแล้วก็เปิดต่อไปอุ้ย
โอเค อุ้ย
นะคะเป็นกิฟต่ออีกแล้ว
Griptok อันที่ไม่ต้องห่วงครับผมเยอะแยะเลย
โอเคค่ะแล้วก็ เป็นพวงกุญแจนะคะ
โอ้กุญแจครับผม
เป็นกิฟต่ออีกแล้วค่ะ
Griptok ครับผม อีกอันหนึ่ง
อันสุดท้ายเป็นพวงกุญแจ
กุญแจครับผมโอเค
โอเคขอบคุณค่ะ
นอกจากไอ้ที่เราไป สุ่มเมื่อกี้แล้ว เรามีนี่กิจกรรมของ Advice
Advance
Advice ถูกแล้วอ่ะเขาให้สแกน เพื่อรับกิจกรรมรับไปเพื่อไปหมุนไปจุ่มอะไรสักอย่าง รางวัลใหญ่มีอะไรบ้างรางวัลใหญ่ก็จะนี่เสื้อพร้อมลายเซ็น โค้ดร้านปูนปะ
ใช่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 
แล้วก็จะมีพวกกระเป๋าจากฟิวรี่ครับผมแล้วก็คิงสตันแล้วก็มีร่วมจากAPC นะครับผม แล้วก็นี่ JIB แจกลำโพงด้วย
เดี๋ยว
อ๋อไม่ได้แจกนะโอเค ดูดวงดูดดวง ดูดดวง ดูดดวง มันต้องกดตรงนี้ เราดูว่าเราจะเกลืออีกหรือเปล่านะ เอาละครับผม อย่างน้อยเราก็ได้ของ กระบอกน้ำจากคิงสตันครับผม และคิงสตันสปอนเซอร์นะ ขอบคุณครับผม ได้ไปแล้วผมกระบอกน้ำจากคิงสตันตัวอย่างนี่ตัวอย่าง ไป นะตอนนี้ก็มีอีก mission หนึ่งก็คือมีขนมนะจากบ้านผมนะแถวบ้านผมก็คือเป็นขนมจีบไส้สังขยา จะเอาไปให้ทีมงานเนาะเป็นแบบนี้ ฝากขนมไว้ด้วยนะจ๊ะ
ได้เลยค่ะฝากให้พี่โอ๊ตใช่ไหม
เราให้
จ้ะ import มาจากใต้โดยเฉพาะ
พี่โอ๊ตจะได้หลังจบงานนะ
ได้ครับผม ว้าว ไปเปิด
เรียบร้อยค่ะ
บูธอะไรครับเนี่ย
สวัสดีค่ะอันนี้เป็นบูธจีบหนูหน่อยนะคะ ถ้าคุณยังหัวใจยังโสดยังว่างอยู่ สามารถสแกน QR code ตรงนี้เพื่อปาวาร์ปได้เลยแล้ว
แล้วนี่อันนี้อะไรอะ CMC อะไรเนี่ย
เป็น CMC ทางด้านหัวใจละกันดูดวงความรักของตัวเอง ก็ลองมาเสี่ยง CMC ดูแล้วก็ดูว่าคำทำนายเป็นยังไง
อ๋ออันเขย่ายังไงก่อน
เราไม่เน้นเขย่าอย่างนี้นะคะ
ครับผม
เคยดู แคมกริดไหม
ไหนขอลองดูหน่อยแล้วกัน อันไหนดี
อันไหนก็ได้ค่ะอันนี้สองข้างเหมือนกันเลย
โอเค จับสุ่มๆเอาเป็นอันนี้ ปึ๊บ หมายเลข14 14อ่ะ14 14
นี่ค่ะด้านนี้เลย
14คนมีคู่ต้องพลัดพรากตึงรักมากก็ห่างไกลคนไร้คู่ มีเกณฑ์พบรักครั้งใหม่ถ้าถูกใจลุยเลยอย่าเล่นตัวว้าว
นี่
ว้าวไม่มีเสริมดวงด้วย
สามารถเสริมดวงได้ด้วยการใส่รองเท้าโคตรคูล
ถุงเท้าโคตรคูล จะเป็นคู่จะ
ว่าใช้ของเป็นคู่ อย่างนี้ช่วยเรื่องความรัก
แล้วบูธเลยมีคู่หรือยังครับ
ไม่มีค่ะโสดค่ะ
ไม่มี ไม่มีจริงๆ
ไม่มีจริงๆค่ะโสด
แจกวะไม่มีวะไม่มีวะไหม
มีหนูก็แจกอยู่ตรงนี้จริงๆแล้ว
อ๋อโอเคโอเค
มีว่า sudthikan.j ค่ะ
โอเคครับผมยังไงขอบคุณมากครับผม
ค่ะ
ตอนนี้ครับผมก็ มาต่อคิวอีกรอบนะครับผมซื้อรอบสองนะนี่ ก็รอบนี้ก็น่าจะซื้อแก้วสักใบหนึ่งแล้วก็อาจจะซื้อจุ่มอีกสัก2ชุดนะครับผม ก็เดี๋ยวรอแถวแล้วกัน รอเขาเรียกหมายเลขอะ อัปเดตตอนนี้ครับผม special ก็คือ art toy ออกไปแล้วนะ เห็นปะตรงนู้นนะ เห็นปะ ก็คือผมก็มีสิทธิ์ได้แค่4ชิ้นแล้วนะ ซื้อสุ่มมาอีก3ชุด ไปอันนี้
มึงใช้ยังไงมากกูเลยนะ
3ชุด แกะอย่างรวดเร็ว
ได้บ้านพร้อมที่ดิน
ถ้าได้บ้านพร้อมที่ดินก็ถือว่าโอเคครับผมมา อันแรกฮะ
special ได้ไปหรือยังอ่ะ
แกะแบบ special ได้ sorry แล้วครับ1อัน ได้ Griptok อีก1อันครับผม5อันแล้ว
มึงถ้ากูได้ลายซ้ำแลกลายกันไหม TikTok
อุ้ยไม่ต้องห่วงกูได้ครบทุกอันแล้วมั้ง ได้เฟอร์นิเจอร์ครับผมอ่ะ
เหมือนกันมั้งเออ
อันนี้เกลือแล้วเกลือแล้วหนึ่งมาเซตที่2ได้เป็น special ออก1อันแล้วนะผม
นี่อะไรอ่ะ
น่าจะได้ผ้าห่มปะ โอเคเหลือแต่ผ้าห่มแล้ว ผ้าห่ม3อันไป เฟอร์นิเจอร์อีกแล้วครับผม
มึงอย่างน้อยก็ได้ผ้าห่มเหรอวะ
แล้วก็ sorry อีก1อันนะครับผมมาอันแรกครับผม อันแรกเฟอร์นิเจอร์อีกแล้วนะครับผม แกะอย่างรวดเร็ว อันที่2 keyring นะครับ และอันสุดท้าย <laughs> Griptok กูมี Griptok อยู่8อัน กูมี Griptok 8อัน
พี่ไม่อยากใช้แบ่งให้หนูมาได้นะ
อุ้ย อุ้ย
เขาขอมามึงจะไม่ให้เหรอกูถามหน่อย
เขาพูดอย่างนี้กูหวั่นไหวเลย
ใช่ไหม
นู่นไงฝั่งนู้นเลย
แล้วโอ้โหแล้วหนามาก
ได้ special เท่าไหร่
ได้ special อันหนึ่งครับ
โอเคเอาผ้าห่มก็คุมอยู่
ก็คุ้มอยู่แต่ทั้งหมด10ใบ ครับผมขอบคุณมากครับ ได้ไปแล้วสินค้าเยอะแยะมากมายจุ๊บจุ๊บยินดีด้วยนะครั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 บโยโย
วนหัวโต๊ะเลยครับผม
เป็นไงบ้างครับกับคอนเสิร์ตนี้ครับ
อะไร ก็ดูครั้ง ครั้งนี้เป็นครั้งแรกเลยครับปกติโคตรคูลนี่เขาเคยจัดมาแล้วก่อนหน้านี้ใช่ไหมครับแต่อันนี้เป็นครั้งแรกของทีมเลยครับ
ครับ ใช่ใช่ใช่ ครับผม
ก็สนุกมากๆเลยครับ ชอบตอนสุดท้ายมากเลย
แล้วตอนสุดท้าย
ที่พี่โอ๊ตพูดความในใจความรู้สึกของตัวเองครับ
อ่า
ว่าตัวเองสู้อยู่คนเดียวอะไรครับ
อืม
เป็นเพลงเป็นเขาเรียกว่าเป็นเพลงสุดท้ายที่ ผมอินมากๆเลย
ครั้งหน้ามีอีกมากไหม
ถ้าครั้งหน้าโหพูดขนาดนี้แล้วก็ต้องไม่มาดิเฮ้ยต้องมาดิต้องมาต้องมา
เฮ้ย <laughs> โอเค
ก็ยังไงก็ฝากโคตรคูลไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะ IG ครับทีมภูเบศครับ THEMEPHUBTH ครับทีมภูเบศ
ครับผม
ขอบคุณครับ
โอเคครับเป็นไงบ้างครับผมกับคอนเสิร์ตโคตรคูลนี้ครับ
สนุกดีค่ะ
ประทับใจสุดๆเลย
พี่โอ๊ตร้องไห้ชอบมาก
มีแบบช็อตไหนที่ชอบที่สุดไหมครับ
จากซีโอ10 บาทค่ะ ถอดเสื้อค่ะ ถอดเสื้อ ถอดเสื้อ
ช็อตยาถอดเสื้อค่ะ
มีช็อตอะไรอีกไหม
ที่สุดเลยไว้แก
ครับแล้วมีอะไรอยากจะฝากบอกโคตรครูพี่โอ๊ตหรือว่าทุกคนบ้างครับผม
เป็นกำลังใจให้ทีมงานทุกคนนะคะ ติดตามผลงานรักสุดเลยค่ะ
ก็ติดตามเหมือนกันค่ะ แล้วก็จะอยู่อย่างเงี้ย ไม่ไปไหน
ถ้ามีครั้งหน้าเนี่ยจะมาอีกไหมฮะเนี่ย
มาแน่นอน
มาแน่นอนโอเคงั้นขอบคุณมากครับผม
กลับดึกแค่ไหนก็นอน
มา มีนี่ ยังไม่ได้รีวิวของที่ได้จากเมื่อวานเลย เมื่อวานเนี่ย คือผมเนี่ยซื้อบัตร 3,999 ใช่ไหม มันก็จะมี benefit ที่ว่ามีของแถมให้ ก็จะมีเป็น นี่นะครับผม มีเป็นหมวก bucket นะฮะ แล้วก็จะมีเป็น โคตรคูล pin นี่เอาไว้ติดหมวก เห็นปะ นี่1อัน แล้วก็ อีกอันนึงก็จะเป็นกล่องนี้ครับผม เป็นถุงเท้านะฮะ แกะดูมันก็จะเป็นถุงเท้า3ลายอย่างนี้นะครับผม ก็ นี่ แล้วก็เมื่อวานที่ผมไปซื้อก็จะมีเป็น เขาเรียกว่าเป็น โคตรจุ่มแล้วกันอะผมเรียกว่าโคตรจุ่มแล้วกัน ก็จะได้เป็น อันนี้มันจะเป็น griptok เอาไว้ติดโทรศัพท์ ใช่ปะ ผมมีทั้งหมดกี่อันวะ จาก15ผมมี griptok 1 2 3 4 5 6 อัน ก็คือแบบเกือบครึ่งหนึ่งอะ ก็คือเป็น griptok แล้ว แล้วก็จะมีเป็นโคตรคูริง โคตรคูริง ก็จะมี2อันเป็น 6 7 8 มี freshener อะไรสักอย่าง มีกี่อันวะ 1 2 3 4 มี4อันนะครับผม แล้วก็จะมี ของรางวัลปลอบใจที่ผมได้เป็น sorry 2อันเป็น2อันนะครับผม และอย่างสุดท้ายเมื่อวานเนี่ยอยากได้เห็นคือผมเปิดได้ special ได้ไปละเป็นผ้าห่มของโคตรคูลนะฮะราคา1,000 กว่าบาทมั้ง จากซื้อจุ่มแบบ400ประมาณ400 3999 399 บาท ซึ่งได้อันนี้มาถ้าสมมุติว่าผมเอาตังค์ที่ไปซื้อจุ่มนั้น <laughs> ไปซื้อนี่เลยก็ง่ายกว่าครับผมเพราะว่าตอนนั้นเนี่ย special เดี๋ยวมันก็จะมีเป็น art toy ใช่ป่ะ art toy รุ่น limited ของพี่โอ๊ตปราโมทย์ มีแก้วน้ำซึ่งผมอยากได้แก้วน้ำแต่แก้วน้ำหมด มีผ้าห่มมีหมอนแล้วก็จะมีเป็นเซลฟี่นะครับผม แล้วซึ่งตอนนั้นคิวมันยาวมากอย่างที่เห็นนะคิวมันยาวมาก ก็เลยมันเหลือแค่ผ้าห่มก็เลยได้แค่ผ้าห่มไปนะครับผมช่องเราเนี่ยเป็นช่องสายจุ่มอยู่แล้วนะผมเราจะมาลองแกะดูเราเริ่มแกะ griptok เลยดีกว่าว่าเรามีเยอะ เรามาดูว่าเราจะได้ griptok อะไรบ้างนะฮะ ซึ่งผมไม่รู้นะว่า Griptok เนี่ยมันจะมีลายอะไรบ้างเนาะ อันแรก Griptok ก็จะเป็น ปึ๊บลาย แคมปลินนะครับผม นี่แคมปลิน อันที่สองครับผม อันที่สอง หนึ่งสองปึ๊บ ของอะไร แคมปิ้นอีกแล้วแคมปิ้นซ้ำนะครับผม นี่จะออกแคมปิ้นหมดนี่ฮาเลยนะ โอเค มาหนึ่ง สอง ปึ๊บ อะไรเนี่ย แคมปิ้นแคมปิ้นอันที่สาม เดี๋ยวนะ อย่าบอกนะอย่าบอกนะอย่าบอกนะอันที่สี่ครับผม หนึ่ง สองปึ๊บรายการจีบหนูหน่อยครับผมนี่เป็นของรายการจีบหนูหน่อยนะ สวยดีวะอันนี้ ขอเป็นบล็อกหน้าเด็กโง่บล็อกหน้าเด็กโง่ บล็อกหน้าเด็กโง่หนึ่งสองปึ๊บ แคมปริน ผมได้แคมปิ้น4อัน โห แปลว่าผมมีดวงสมพงษ์กับแคมปรินเลยนะ ต่อไปก็เป็นโคตรคูริงนะฮะ ก็จะมีทั้งหมด3ชิ้นนะฮะผมโคตรคูริง ไป แกะเลยอันแรกครับผม ปึ๊บ เป็นโคตรคูล แบบนี้ แกะอย่างรวดเร็วครับผม ปึ๊บ โอเคน่าจะเป็น แบบเดียวกันหมดเลยนะฮะ ทั้ง3อัน สติกเกอร์ก็ น่าจะเห็นกันอยู่แล้วเนาะว่ามันมีแบบไหนกันบ้างที่แบบมีขายกันเนาะก็ขออนุญาตไม่เปิดเนาะ อ่ะเรามาเปิดนี่ดีกว่า Face Hinner ไม่รู้มันคืออะไรอะ Face Hinner ไปเรามาลองแกะดูดีกว่า Face Hinner มันคือ อ๋อ มันเป็นไอ้นี่อ่ะผมไม่รู้มันเรียกว่าอะไรอ่ะ พวงกุญแจอีกแล้วอ่ะ นี่ มันจะเหมือนกันหมดเลยหรือเปล่า ถ้าเหมือนกันหมดเลยผมก็ขออนุญาตแกะแค่แบบ 2-3 อันเนาะ หรือว่ามันจะแบบ เกลือหมดเลย น่าจะเหมือนกันหมดเลยครับ นี่ขออนุญาตแกะแบบรวดเร็ว แง้มดูไปเลย เฮ้ยจริงๆด้วย มันมีรายการจีบหนูหน่อย แปลว่า ไอ้นั่นโคตรคูลทั้ง3แล้วผมมีจีบหนูหน่อย1อัน ผมมีจีบหนูหน่อยแค่อย่างละอันเองอะ ที่เหลือก็คือแคมปิ้งแล้วก็ปะปายนะครับผม ก็นั่นแหละครับเป็นของที่ผมจุ่มได้ทั้งหมดนะครับผมแล้วก็สุดท้ายแล้ว ก็ขอบคุณครับผมที่มาดูคลิปวิดีโอนี้ครับผมยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากครับผมที่มาดู ขอบคุณ โคตรคูล ที่จัดแฟนมีตจัดคอนเสิร์ตนี้มาทำให้แบบว่า ผมได้ริเริ่มถ่ายคลิปทำ YouTube บ้างเพราะว่าเห็นเขาประสบความสำเร็จแล้ว มันทำให้ผมก้าวออกมาจาก comfort zone อะว่า เราลองทำดูดิ เราลองทำดูได้ไม่ได้ไม่รู้เขาบอกว่าการทำ YouTube เนี่ยคนที่ประสบความสำเร็จเนี่ยมีแบบ1ในหมื่น1ในแสนนะ แต่ถ้าผมไม่ลองทำ ผมจะเป็นคนประสบความสำเร็จแบบเขาหรือเปล่างั้นก็ใครที่มาดูแล้วก็ขอ กดไลค์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์กันได้นะครับผมว่า ชอบคลิปนี้หรือว่าอยากให้ผมทำอะไร อยากให้ผมไปจุ่มอาร์ตทอยอีกไหมหรือ อยากให้ผมไปที่ไหนหรือเปล่าก็พิมพ์คอมเมนต์ลงมาได้ครับผมยังไงก็ขอบคุณมากนะครับผมที่ดูกันจนจบนะฮะยังไงก็ บ๊ายบายครับผม แบ๊